สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหลี่ชิงซานต่อนะคะ คือช่วงนี้เขาฝึกหมัดวัวปีศาจทรงพลังหนักมากเลย
ครับ หนักจริง ๆ ร่างกายเหมือนต้องการพลังงานตลอดเวลาเลยนะ กินเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นหลุมดำเลย แล้วเขาก็พยายามจะสัมผัสสิ่งที่เรียกว่าปราณ ซึ่งเป็นก้าวแรกของการฝึกตน แต่ก็ยังทำไม่ได้สักที
แต่สังเกตไหมครับว่าความเจ็บปวดจากการฝึกเนี่ยมันไม่ลดลงเลย
จริงด้วยค่ะ ไม่ใช่ว่าชิน แต่เหมือนมันเจ็บเท่าเดิมตลอด
ใช่ครับ นั่นแสดงว่าร่างกายเขากำลังพัฒนาขึ้น ขีดจำกัดความอดทนมันสูงขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่ชินชานะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นด้วย คืนหนึ่งตอนเขาฝึกอยู่ริมลำธารจู่ๆก็รู้สึกเย็นวาบที่ต้นคอ
เย็นแบบไม่มีสาเหตุไม่มีลม
ใช่ค่ะ ไม่มีลมเลย พอเขาก้มมองเงาตัวเองในน้ำเท่านั้นแหละ
เจออะไรครับ
เห็นเงาเด็กผู้ชายหน้าซีดๆเกาะอยู่บนหลัง ขนลุกเลยค่ะ
โห นั่นมันน่ากลัวมากนะ
ค่ะ นี่คือจุดเริ่มต้นเลยค่ะ ที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้กับประสบการณ์เหนือธรรมชาติของหลี่ชิงซาน การเผชิญหน้ากับภัยใหม่ แล้วก็การค้นพบความสามารถที่ซ่อนอยู่ จากเรื่องเปิดดวงตาอสูรบทที่ 11-15 ค่ะ
ครับ น่าติดตามมาก
ตอนเห็นเงาเด็กนั่นคือตกใจมาก แล้วก็กลัวสุดๆเลยค่ะ เกาะแน่นไม่ยอมไปไหนเลย
ความรู้สึกเย็นๆนั่นแหละครับ ที่เรียกว่าปราณหยิน เป็นพลังงานด้านลบ มักจะมาจากพวกภูตผีวิญญาณ
มันอันตรายยังไงคะ
มันจะค่อยๆ แทรกซึมเข้ามากัดกินพลังชีวิตทำให้ร่างกายเริ่มชาประสาทสัมผัสก็จะเลือนลาง ถ้าปล่อยไว้นานๆนี่อาจจะถึงตายได้เลยนะครับ
แย่แล้ว แล้วเขาทำยังไงคะ
ลีชิงซานก็ต้องสู้กับมันทั้งคืนเลยครับ ใช้สมาธิทั้งหมดต้านทานไอ้ความเย็นนี้ไว้ นึกถึงตอนออกหมัดขับไล่มันออกไป
เหมือนใช้จิตต้านทานว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นครับ จนกระทั่งเช้า ปราณหยินถึงค่อยๆ หายไป แต่ที่น่าแปลกคือ พี่วัวยืนดูอยู่ห่างๆ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ ทั้งที่เคยบอกว่าจะช่วย
เอ๊ะ ทำไมล่ะคะ
อันนี้ยังเป็นปริศนาครับ แต่การต่อสู้เอาชีวิตรอดครั้งเนี้ยมันมีผลดีอย่างไม่น่าเชื่อ
ผลดีเหรอคะ จากการเจอผีเนี่ยนะ
ใช่ครับ คือการที่เขาต้องเค้นพลังทั้งหมดออกมาต้านปราณหยินเนี่ย มันไปกระตุ้นให้เขาสัมผัสถึงเจินฉี หรือปราณแท้ได้เป็นครั้งแรกเลย
อ๋อ พลังที่เขาพยายามหามาตลอดนั่นเหรอคะ
ถูกต้องครับ เป็นพลังงานบริสุทธิ์ที่ผู้ฝึกตนต้องการ เหมือนวิกฤตสร้างโอกาสเลย
สุดยอดไปเลยค่ะ แล้วพอเขาสัมผัสปราณแท้ได้ มันเป็นยังไงต่อคะ
การฝึกหมัดวัวปีศาจก็เปลี่ยนไปเลยครับ มันไหลเลื่อนขึ้นมาก ร่างกายฟื้นฟูเร็วขึ้น เหมือนก้าวข้ามอุปสรรคสำคัญไปได้
แต่เรื่องผีเด็กนั้นก็ยังไม่จบใช่ไหมคะ
ยังครับ เขาก็ยังคาใจอยู่ เลยเริ่มคิดย้อนไปนึกถึงเรื่องในหมู่บ้าน เรื่องเด็กชายเสี่ยวเหมาที่ตายไปนานแล้ว
เสี่ยวเหมา
ครับ แล้วแม่ของเสี่ยวเหมาก็มาตายตามไปติดๆ หลังจากไปมีเรื่องกับแม่มดประจำหมู่บ้าน
แม่มด ฟังดูไม่ดีเลยนะคะ
ครับ หลี่ชิงซานเลยสงสัยว่ามันจะเกี่ยวกัน เลยบุกไปหาพ่อของเสี่ยวเหมา คือหลี่ฟู่กุย
ไปหาทำไมคะ
ท้ายหลี่ฟู่กุยก็ยอมรับทั้งน้ำตาเลยว่า คืนที่เมียตายเนี่ยเขาเห็นเด็กจริง
เห็นเด็ก ผีเด็กตนนั้นเหรอคะ
ๆ น่าจะใช่ครับ แล้วก็โดนแม่มดข่มขู่ไว้ไม่ให้บอกใคร
โห ชัดเลยนะคะทีนี้
ครับ หลักฐานมันชี้ไปที่แม่มดคนนั้นเต็มๆ
แล้วหลี่ฟู่กุ้ยทำยังไงต่อคะ
เขาก็รู้สึกละอายใจมากครับที่ไม่กล้าแก้แค้นให้เมีย เลยมอบดาบที่เคยซื้อไว้ให้หลี่ชิงซานแทน เป็นดาบเหล็กอย่างดีเลย เรียกว่าดาบร้อยหลอม
ได้อาวุธมาแล้ว แล้วพี่วัวล่ะคะว่ายังไงบ้าง
คืนนั้นพี่วัวก็มาครับ แล้วก็ให้คำแนะนำเรื่องการรับมือกับภูตผีว่า ต้องใช้พลังหวัด หรือไม่ก็กลิ่นอายสังหารเข้าสู้
กลิ่นอายสังหาร
ครับ แล้วก็มอบขวดเล็กๆ ใส่น้ำสีฟ้าๆให้หลี่ชิงซาน แต่ไม่ได้บอกว่าคืออะไร
น้ำอะไรคะนั่น
ไม่ได้บอกครับ แต่พอหลี่ชิงซานลองหยดใส่ตาเท่านั้นแหละ
เป็นไงคะ
ปวดแสบทรมานมากครับ แทบจะขาดใจเลย
โห ทำไมพี่วัวทำแบบนั้นล่ะคะ มองเห็นผีได้เลย
ครับ แล้วคืนนั้นผีเด็กตนเดิมก็โผล่มาอีก คราวนี้ถือเข็มเล่มเล็กๆ จะเข้ามาทำร้าย
แต่คราวนี้หลี่ชิงซานเห็นแล้ว
ใช่ครับ เขาลืมตาขึ้น มองเห็นผีเด็กชัดเจนเลย พอเห็นตัวตนจริง ๆ ความกลัวมันก็น้อยลงนะ
แล้วผีเด็กไม่กลัวหรอคะที่ถูกเห็น
กลัวสิครับ ผีเด็กนั่นก็ตกใจเหมือนกันที่ถูกมองเห็น
อ้าว ต่างคนต่างกลัวเหรอคะเนี่ย
ประมาณนั้นครับ หลี่ชิงซานเห็นผีเด็กดูหวาดหวาดๆเลยลองคุยดู ถามคำถามง่ายๆ ให้พยักหน้าส่ายหน้าเอา เพราะเด็กนั่นพูดไม่ได้
แล้วได้ความว่ายังไงคะ
รู้ว่าเด็กคนนี้ชื่อเสี่ยวอัน ไม่ใช่เสี่ยวเหมา ถูกแม่มดฆ่า แล้วก็ทำให้เป็นใบ้ คุ้มคุมไว้ใช้งานอีกต่างหาก
โหดร้ายมากเลยค่ะ
ครับ หลี่ชิงซานทั้งสงสาร ทั้งโกรธแค้นแม่มดมาก
แล้วเขาทำยังไงต่อคะ ต้องไปจัดการแม่มดแน่ ๆ เลย
ๆ แน่นอนครับ เช้าวันต่อมาไม่รอช้าเลย ไปลากตัวหลี่ฟู่กุ้ยกับอันธพาลอีก3 คน ที่เคยหาเรื่องเขา แต่ตอนนี้กลัวหัวหดหมดแล้ว
ไปกันเป็นขบวนเลย
ใช่ครับ มุ่งหน้าไปบ้านแม่มดเลย ชาวบ้านก็มองกันใหญ่เลย ทั้งอยากรู้ทั้งกลัวๆนะ
แล้วก็บุกเข้าไปเลย
พังประตูเข้าไปเลยครับ เจอแม่มดนั่งรออยู่บนแท่นบูชาในห้องมืดๆเย็นๆ
เตรียมพร้อมรอเลยเหรอคะ
เหมือนจะรู้ตัวครับ แม่มดก็ปล่อยสิ่งที่เรียกว่าหมอกผี สีดำๆออกมาโจมตีเลย
หมอกผี น่ากลัวจัง
แต่มันทำอะไรหลี่ชิงซานไม่ได้ครับ เพราะเขามองเห็นหมดแล้ว หลบได้สบายๆ แล้วก็พุ่งเข้าไปใช้ดาบร้อยหลอม ฟันทีเดียว
ฟันโดนเหรอคะ
แขนแม่มดขาดเลยครับ
โห แรงมาก
พอแม่มดบาดเจ็บ เสียสมาธิ ไอ้หมอกผีนั้นมันควบคุมไม่ได้ครับ
แล้วมันไปไหนคะ
มันหันกลับไปเล่นงานนายของมันเองเลย รุมกัดกินแม่มดจนร่างเหี่ยวแห้งตายไปต่อหน้าต่อตาเลยครับ
สยองมากค่ะ แล้วหลี่ชิงซาน
เขายืนมองนิ่งๆครับ แล้วก็หัวเราะออกมา เป็นเสียงหัวเราะที่ เย็นชาแต่ก็ดูสัใจ
การฆ่าครั้งที่สองของเขาดูเปลี่ยนไปนะคะ
ใช่ครับ ครั้งนี้เขานิ่งกว่าเดิมมาก เย็นชากว่าเดิม เหมือนสัญชาตญาณดิบ หรือจิตวิญญาณนักสู้ข้างในมันถูกปลดปล่อยออกมาแล้ว
แล้วเรื่องทางคดีล่ะคะฆ่าคนตายเลยนะ
ตอนแรกหลี่ฟุกเว่ยจะออกมารับผิดแทน แต่หลี่ชิงซานไม่ยอมครับ ยืนยันจะรับผิดชอบเอง
กล้าหาญมากค่ะ
และเขาก็ให้คนขุดดินในสวนหลังบ้านแม่มด ตามที่เสี่ยวอันชี้บอกทาง ซึ่งมีแต่เขาที่เห็นผีเด็กคนนั้น
แล้วเจออะไรคะ
เจอโครงกระดูกเด็กครับ ไม่ใช่แค่หนึ่ง แต่เป็นสิบสิบโครงเลย ชาวบ้านที่มามุงดูนี่แตกตื่นตกใจกันหมด
โห แม่มดนี่มันโหดเหี้ยมจริงๆ
เป็นหลักฐานเลยครับว่านางทำคุณไสยใช้เด็กทำพิธีจริง ๆ
แล้วยังไงต่อคะ มีอะไรอีกไหม
การขุดยังไม่จบครับ พวกอันธพาลไปเจอไหกระเบื้อง ปิดผนึกไว้อย่างดี
ในไหมีอะไรคะ
พออันธพาลคนหนึ่งรีบร้อนเปิดฝาออกเท่านั้นแหละครับ ก็มีควันดำสายเล็กๆ พุ่งออกมาจากไหตรงเข้าปากเข้าจมูกเขาไปเลย แล้วเรื่องก็ตัดจบตรงนี้พอดี
เอาแล้วคนนั้นเป็นอะไรไปอะคะ
อันนี้ต้องติดตามต่อครับ แต่สรุปเหตุการณ์ตอนนี้ก็คือ หลี่ชิงซานผ่านบททดสอบหนักๆมาได้
ค่ะ ทั้งเจอผี ได้พลังปราณแท้มาแบบไม่คาดฝัน แล้วก็จัดการแม่มด เปิดโปงความลับดำมืดของหมู่บ้านได้สำเร็จ
ครับ แต่ก็น่าคิดต่อนะครับว่า พลังที่เขาเพิ่งได้มากับด้านมืดในใจที่เหมือนจะถูกปลดปล่อยออกมาพร้อมกันเนี่ย มันจะพาเขาไปทางไหนต่อ
ความยุติธรรมที่เขาได้มาด้วยตัวเองครั้งนี้ จะมีผลกระทบอะไรตามมาอีกหรือเปล่า
ใช่ครับ นั่นคือสิ่งที่น่าติดตามมาก ๆ ในตอนต่อไปครับ